สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่วิวเขาติดถนนลาดยางนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลหินตั้งนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนดนะคะเก้าไร่สิบตารางวานะคะ ราคาขายยกแปลงนะคะ ไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ วิวเขาแบบนี้เลยนะคะ ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ ค่ะที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบเมตรโดยประมาณนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เขตนี้ไปถึง เสาไฟฟ้าตรงโค้งนั่นนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ติด เพื่อนบ้านเลยนะคะ ตรงที่มี ต้นตาลนะคะ นี่นะคะ ที่ดินเป็นที่นานะคะ ลึกกว่าถนน ก็เกือบเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เป็นที่นาดอนนะคะ แปลงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองนครนายกนะคะ ใกล้เขื่อนขุนด่านนะคะ ใกล้ กับ แม่น้ำนครนายกนะคะ ตรงล่องแก่งนะคะ วังยาวรีสอร์ทนะคะ ขับเข้ามาประมาณสักสองกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ด้านหลังเขาเราคือรีสอร์ทนะคะ ที่จะเห็นนั้น นี่นะคะ รีสอร์ทของเพื่อนบ้านนะคะ สนใจ นัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ รายละเอียดความกว้างยาว และทิศนะคะ จะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รวมทั้งพิกัดด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยว บินมุมสูงให้ชมนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ